กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงก็เดินทางมาจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ มาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อสมานครับผมคุณพ่อสมาน เป็นธูปเสี่ยงทายแต่ว่าเพิ่นว่างวดที่ผ่านมาโอ๊ยเพิ่นถูกหลายได้ว่าซั่น ได้เกือบพันว่าซั่น ได้เป็นเกือบพันครับผมท่านผู้ชม โอ้แสดงว่าเพิ่นมีโชคมีดวงงวดที่ผ่านมาใส่ปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาสอบถามกับคุณพ่อสมานเป็นความฝันหรือว่าธูปเสี่ยงทายของคุณพ่อสมานเนาะว่าตัวเลขของงวดที่วันที่17ที่จะถึงนี่จะเป็นตัวใดเพื่อได้3ตัวไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องคุณพ่อสมานนี่ก็ฝันแม่นได้ครับท่านผู้ชมฝันแม่น ไปครับบ่หลายยายห่างมาถึงบ้านคุณพ่อสมานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปสอบถามคุณพ่อสมานพร้อมๆกันเลยครับผมเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับ งวดที่ผ่านมาเฮาก็บ่ได้มาติดตามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ากะมันใกล้ปีใหม่ก็คือว่าล่ะครับ กะ <laughs> แอดมินก็อยากสะปะปะสังสรรค์กับญาติพี่น้องเนาะพี่น้องเดินทางมาหากะก็ได้อันนี้
ว่าสิถือ
แต่ว่ากะติดตามตัวเลขให้ท่านผู้ชมจน ว่าหวยออกพุ่นล่ะครับ จนว่าหวยออกแต่ว่ายอมรับดีครับงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาหาคุณพ่อสมานอาจารย์เขาก็จะได้ตัวเด็ดไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีโชคมีดวงได้งวดที่ผ่านมา
ถือช่วงถือบ่หลายถือหลักพันบ่ได้ถือหลักหมื่นว่าสิถือหลักหมื่นถ้ามันออก6 9ของเต็มเป่าเลย
โอ้กระทบเก่านี่เยอะแม่นบ่
เยอะแล้วผมซื้อตัวบักหลายร้อย
ตัวไหนนะ
ได้36ที่ได้
ได้ 36
36ได้เลขตัวกราฟเลขเอามาแตงวดก่อนพุ่น393กับ6กับ9ตัวเดียวกัน
โอ
เลยซื้อไว้
้
แต่ว่าผมไป
โอ้แบบว่ามันบ่แม่นตัวตรงแต่ว่าเฮาก็ซื้อกันไว้เนาะ
ซื้อกันไว้ซื้อ มาหนักตัวมาหนักบอก81กับผมบอกว่าเที่ยงว่าตัวกัน169เห็นบ่
แม่นแม่นอยู่ครับแม่นอยู่
คันออก 169แล้วไว้ เป็นหมาเลยล่ะไป
<laughs> ถ้า 169 แล้วบ่แม่นธรรมดาแล้วเนาะ
มัน ก็บ่เข้า มาสองงวดแล้วเลขทูปแต่ว่างวดนี่ผมคิดว่าสิเข้าก็นั่นเลขมันก็ คือสิบ่ถึงเขาเลขดังเขาดอกคิดว่านะ
อ๋อ เอาอยากฟังความฝันพ่อสมานน่ะนะพ่อสมานเคยฝันแม่นอยู่เด้
ฝันก็มาคืนก็มาฝันเนาะมานอนไหว้พระแล้วก็มานอนมาฝันคือเริ่มแรกก็ฝันปึ๊บฝันสองสามเด้งพุ่นละเมื่อคืนนี่
ครับ
เด้งแรกก็ฝัน ว่าเอารถคันขาวนี่ไปขายของนางไปฮอดบ้าน ไปเปิด
รถคันออก82นี่
ครับไปฮอดบ้านเนาะก็ไปฮอดบ้านก็เลยไปเปิดประตู แย้มหน่อยนึงก็เห็นมีขี้ขโมยมาลักของก็เลยเจ้าของก็เลยสิเอิ้นบอกเมียว่าขโมยขโมย มันละเปิดประตูค่อยๆแย้มออกมามันละปลาเปียเบิดปลาเปียปลาอย่างคือจังคนพี่บ้านี่นะ
อ๋อ อ๋อ
เจ้าของก็เลยว่า ไปไปไปเนี่ยห้องทั้งแม่หมอนกับปลุกรอบแรกปลุกขึ้นมาอีกปึ๊บรอบสองนอนไปอีกบ่โดนฝันอีกบ้านนี่ ฝันเห็นนั่นกุมารล่ะที่กุมารหลวงปู่บ้านล่ะ
อื
ลูกชายเอามาเมื่อคืนเพิ่นว่าขออะไรได้หมดผมก็เลยเอาไปไว้
ม
เอาไปไว้อันนี้เนาะเอาไปไว้กับหิ้งอันนี้ใส่ในโทรศัพท์ ครับ โทรศัพท์นี่ผมเอาไปไว้กับหิ้งสงสัยมันผิดกับบ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้นี่เอาไปไว้หิ้ง
ครับผม
ขอว่าลูกชายว่า
โอ้เอาไปปนกับอัน
เอาไปปงกับเลขปูน่ะก็เลข้ปูเนาะ
กับพระ โอ ครับ
ว่าขออะไรได้หมดก็เลยบอกว่า กุมารเอ้ย แต่ตัวใดเนาะนี่ กุมารเอ้ยคันขอคันมันสิออกอีห้ลี969นี่ก็ให้มาเข้าฝันพอเด้อเพิ่นบานนี่ผั
โอ
หันมาทางนี้ได้บ่คะพ่อ
ดมายืนผมเอ้ยไม่มันอันนี้มายืนใส่สุดที่กิ่งเพิ่นเป็นรูปสีทองเด้กุมารหลวงปู่บาพอเที่ยงหูจักบ่
ครับ
ค่ะ
อยู่วัด ลพบุรีหลวงปู่บะ
อืม
หลวงปู่บะผู้นี้เพิ่น รักษาเบิดสุอยางขานั่นเพิ่นรักษาผมไปไหว้เพิ่น
เพิ่นจะดังทักกุมารบ่ครับเอาขอเบิ่งแหน่จักหน่อยเนี่ยเพราะได้เห็นอยู่เมื่อกี้นี่
บ่ดัง อันนี้มัน อันนี้ของลูกชายก็มีอยู่ตัวของแท้แต่ว่าผมเอามาใส่หรือมันสิเกี่ยวบัดมายืนจังซี่
โอ้ยงามงามงาม อ๋อ
ยืนข้ามแอวจังซี่ยืนข้ามแอวบ่ได้ใส่สูทสีทองใส่สูทสีดำ
ครับ โอ
ตาแดงจังซี่ดึงผ้าห่มผมก็เลยไหลอีกบอกไปไปไป
้
เมียก็ดึงแขนอีก ลุกตี 3กลัวห่วยนอนบ่หลับเลยมาเปิดไฟก็เลยมาไหว้เพิ่นโอ้ยหลวงปู่ตรงหน้าหลวงปู่บาปู่หยังคันแม่นสิอย่ามาแนวนี้เด้อ คันมาแนวนี้ลูกก็ย่านอยู่เด้ คันมาก็มาบอกเลขบอกเบอร์นั่นคือว่าอันขอหยังก็ได้เบิดบัด
ครับ
พอได้แจ้งฝันเกี่ยวกับพ่ออีกพ่อผู้เพิ่นตายนะ อายุ 66 ปีฝันว่าเพิ่นสิตายแล้วเลยไปบอกไทบ้าน
อืม
บอกไทบ้านมาปึ๊บ พอดีแล้วพอตายออกมาพ่อมึงตายก็เลยขึ้นไปดึงแขนอีพ่ออีพ่อเจ้าเป็นหยังเจ้าคือตาย
อืม
ทั้งพ่อกระสูนลุกขึ้นน้องเหงืองนี่เต็มน้ำโตน้ำโตนี่หยุมผมนี่หยุมแขนผมสิเอาอีพ่อ เจ้าเป็นหยังเจ้าคือหักตะบักลงแท้ เจ้าคือบ่หักข่อยเจ้าคือสร้างข่อยคักแท้ข่อยก็จังเฮ็ดหยังหาเจ้าอยู่นี่จังอ่อนลงบานนี่
โอ
เลยบอกว่าเอา
้
บอกเลขบอกเบอร์ลูกเนี่ยเป็นหยังนั่น แล้วว่าเอาพอไปเผาวันที่25กับ35ได้อลูก
25กับ 35
ครับ ครับผมก็ว่าคืนมันคือว่าตรงกับเลขธูปนี่แต่ว่าเลขหรือว่าเลขตัวผมเอามามันสิตายบ่2
อ๋อ
9กับไอ้ กับเลขธูปนี่ไปเขาไปเบิ่งเลยครับอันนี้
ไปครับท่านผู้ชม เลขพอ คุณพ่อสมานเนาะเป็นคุณตาครับผมที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นบอกว่าให้ไปเผาวันที่25กับ 35แต่ว่าถ้าคนตายบอกมันก็อาจจะเป็นบอกคล้ายๆว่าเป็นปริศนาครับท่านผู้ชมเป็น 25หรือ
คนต่างเลย มวนเอาดีๆมันขึ้นกุมารก็มาดึงแขน พอได้มันจะมาบอกเลย
35แต่ว่าเราต้องไปเบิ่ง
นี่มายืนอยู่นี่มาขึ้นนี่
เลขธูปคุณพ่อสมานคือกันครับเพราะว่า
มาขึ้นกุมารนี่โนกุมารโผล่มายืนอยู่จังซี่
เลขธูปคุณพ่อสมานนี่ก็เคยเข้า
ยืนข้ามแอวดึงผ้าห่มพอไหลเลย
มา 2งวด3งวดได้ตามที่พระเที่ยงมาถ่ายทำอยู่นี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปของคุณพ่อสมานเนาะครับเนาะ
ไหลเลย นี่ เลยมาบอกเพื่อนนี่ยืนข้ามยังมาแรกผมก็เลยมานี่หรือเลขตัวใดตัวใดมันสิตายหรือตัวใดผมคือว่านี่เลขนี่มันจุดมาขึ้นเบิ่งทีมันคล้ายๆ5
โอ้
6 9 มึงยังนึกว่ากับ969นะบาทอายุอีพอแล้วก็66 ปี
โอ้อายุของคุณพ่อผู้เสียชีวิต 66 ปี
อายุพอครับผู้ คนตายแล้ว 66 ปี
แต่ว่าเพิ่นบอกให้พ่อสมานว่าเอาไปเผา25 35
25 กับ35เด้อลูกแต่ว่ามันจังใดเลขมัน
อืม ครับ
ผมบ่มักปานใด35แต่ว่า25มักแต่ว่า 35ก็มักแต่ว่าผม้มักผมว่าเรื่องความฝันนี่เลขมันสิตายแล้วคนก็ว่าฝันเห็นคนตายนี่เป็นหนองเป็นหยังมันสิมีโศกมีหยังนี่เลขเนี่ยแต่ว่าผมมัก29
โอ คล้ายๆว่าเลขที่เฮาจุดนี่มันเข้าแล้วแม่นบ่พ่อสมาน
ครับ ผมก็คิดว่ามันบ่เข้ามา2 งวดได้1ถึงงวด 3 มันเข้าแตะเลขออมแอมแถวอื่นน่ะนะเลขออมแอม
อื ม ครับ อ๋อ
วนไปวนมาแต่ว่างวดนี่เลขผม มันสิมีอยู่29กับนี่ล่ะนี่
ครับ
กับนี่กับเลขทพฝันเท่านั้นเลขผม
อ๋อโอ้เลข29นี่คือเลขรถ
เลขบ่หลายโต ครับเลขรถครับพอดี
เลขรถลูกชาย
พอดีวันลูกชายก็ไปกินเหล้าบ่กินเหล้าโดนเลยเด้นี่จนลืมแล้วมาหาพ่อเมื่อคืนมาบ้านนี่
อืม ครับ
ก็เลยไม่กินเหล้าก็พอกินเหล้ารี่ไป2แบนบ่กินกับลูกสองคน
ครับ
พอดีลูกชายผู้นี้ก็มาก็เลยมากินกันแล้วเที่ยงคืนเพิ่นไหล ไปบ้านโนนแกบไปหาวัดบ้านโนนภูเกียงไปหา
โอ้ไปหาหลวงปู่เกี้ยง
หน้าเพิ่นบ่ไปหาหน้าเพิ่นไปกิน
อืม
ยังมาเช้ากลับมาบ้าน ที่แม่งเลยมาไปต่ำ รถสีเหลืองไปต่ำท้ายรถผมไปตู้กันมันก็บ่ตรงเลขผมมักอยู่ตู้กัน
ไปตู้กันบ่ <laughs> มันตู้กันล่ะครับผมเพราะว่ามันก็บ่ทันมีห้อยมีหยังเนาะ
เก้า นี่ มันผมก็ว่ามัน9กับ6ตัวเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็น996หรือว่า696 เบิ่งจังนึงก็คือจังหา9หาตัวว่าเบิ่งที่ละนาง
บ่ เดี๋ยวให้บ่าวแอมกับแอดมินไอเข้าไปซองก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยง
มาเบิ่ง เพิ่นว่าเข้า 2 งวดเด้อผู้นี่งวด3 นี่เพิ่นอยากอายเด้อมาเด้อบ่ออกก็
กล้องตั้งขาก็ จะเข้าไปซองที่หลังเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คือว่าซื้อกระนักตัวนี้
ค่ะ
มันนี่ตรงก็เลขผู้อื่นกับบ่ฮู้เพราะเลขผม
แมน
บ่ได้เอาเลขผู้อื่นเอาเลขเจ้าของนะ
แมน
29
29
29
กับเลขพอมาบอกไอ้25กับ35ว่าเอากูไปเผา วันที่25กับ35เด้อกับเลขตัวนี้ล่ะเท่านั้นล่ะเลข
อื ม
ค่ะ
ผมสิเล่นเท่านี้
โดยสรุปก็คือ29 25 35เนาะค่ะเนาะพ่อสมาน
ครับ ครับกับไอ้
กับเลขธูปเสี่ยงทาย
ตัวนี้ แล้วแต่ไผสิเบิ่งแต่ว่าผมเบิ่งตอนแรกมันเบิ่งคล้ายๆ569หรือว่า969 เท่านั้นล่ะเท่านั้น
อืม
โอ้คันก็เป็นสามตัวกับสองชุดนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ 2 ชุดเท่านั้นครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณคุณพ่อสมานนะคะ
ครับ2 ตัวนี่ก็คือว่า69 96ไปเลยนัก
อ๋อ
อืม
69กับ 29คือว่าเนี่ยคันบ่มีตัวนี้บ่คือ
ครับ แสดงว่าพ่อสมานมักสองเก่าแห้งได้นี่
มัก 29ก็ถึงเอามาเตียง
<laughs> ต้อง เขาก็ต้องเอาตามพ่อสมานนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นมีโชคมีดวงครับ
เลขหามันตรงกับเลขผู้อื่นแต่ว่าก็คือมาอยู่6 งวดแต่ว่า บ่ถือหลายบ่ได้ตัว
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขประจำคลิปนี้นะคะ
ถือ
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะเป็นธูปของพ่อสมานจุดเมื่อวันที่
ฝากกดไลค์ สตาร์ channel ด้วยนะคะ
เมื่อวานในวันพระ15ค่ำ
เมื่อวานนี้ครับผม วันพระ15ค่ำครับก็คือวันที่2เนาะวันที่แม่นแน่เนาะ
แล้วก็ครับแล้วก็แตกพร้อมธูปอันนี้
วันที่ 2 ครับ ธูปแตกครับผม
มื้อคืนนี่อันตรงเด้
แม่นบ่พ่อ
ปกติ ธูปผมดีผมสิเอาไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์คือพอเที่ยงมากคือว่าอยู่ถึงนิ่งเด้
ก็ยังอยู่เนาะ
นี่มื้อนี้ผัดเอียงมาบ่ขนลุกมันเอียงมันล้มลงเลยมันคือว่า มันตายแล้วมันสิล้มไปทางใดล้มไปทางละทางเทิงหรือข้างล่างคือระหว่างกลางเครื่องกลาง ล่างก็ได้บนก็ได้
เบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาคุณพ่อสมานเพิ่นว่าเป็นหยังก็พ่อ ว่าคันแม่นให้พ่อว่านี่ว่าเป็นตัวใดนี่
ธูปนี่มันล่มมันแตกพร้อม เป็น569หรือว่า969เท่านั้นเลย
โอ้569 หรือว่า969 ครับผม
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่าท่านผู้ชมทั้งบ้านจะเห็นแตกต่างกับคุณพ่อสมานก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกท่านผู้ชมท่านอื่นนำเนาะครับเนาะเพื่อว่าบางท่านมีโชคมีดวงได้แปลมากก็ตรงเป๊ะๆเห็นหลายคนอยู่ครับเพราะเที่ยงเคยเข้าไปเบิ่ง
เลขสองตัว ตอนมาเข้ามาสองงวดเนี่ยเลขถูกขอเพิ่นเด้องวดนี้ให้อยากอายเด้อปู่เอ้ย
มันบ่เข้าแต่ว่าของพ่อสมานก็ได้อยู่ในบริเวณบ้านคือเก่าเด้
ก็ได้อยู่ในบริเวณแถวนี่ล่ะ
แม่นอยังงวดนั้นคือกัน82ก็ตรงเป๊ะเลยทะเบียนรถ
ก็ตรงเป๊ะผัดบ่เล่นหลายผัด
ก็เป็นความฝันเป็นความวันนี้มันก็
ก็บ่มักบอกก็บ่เที่ยงบ่มัก82มักตัวอื่นเด้อแต่มักว่ามันงวดผมซื้อ29บักหลายบ่92
<laughs>
29บักหลาย
แสดงว่างวดนี้คุณพ่อสมานมักแข้งก็คือ69กับ29เนาะ
มัก 29ครับกับ
แต่ว่าตัวของคุณพ่อสมานที่เพิ่นว่าเสียชีวิตไปแล้วว่าให้เอาไปเผานั่นก็คือ 2535 ครับผมกับเลขธูปก็เบิ่งเอาครับเลขธูป
เลขพ่อฝันก็ 35 เท่านั้น เท่านั้นนะเลขผม
พ่อสมานเพิ่นก็ให้แล้วครับว่าพอเป็น969ก็เป็น
ครับ
569ให้ท่านผู้ชมทุกท่านพิจารณาเองครับผม
จะน่าเอาเองก็แล้วต่อโศกตลาด
เบิ่งเอาเพราะว่ามันแตกครับผมมันก็บ่แน่ครับท่านผู้ชมเบิ่งอาจจะได้3ตัวตรงๆเป็นตัวเดียวกันกับพ่อสมานกับเฮาก็ว่างปุ่มหมดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับพี่ญาเองครับผมพอเที่ยงกะมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางแต่ว่าขอโทษขออภัยอีกครับ บาง งวดที่ปีใหม่ที่ผ่านมานี่ครับบ่ได้มาหาคุณพ่อสมานอีกวันที่28ครับมาหาคุณพ่อสมานคงสิได้ครับ
ผมจุดเทียเดียวผม บ่จุดสองเทียจุดสองเทียจุดเทียมันได้
ครับ
491มันกลับมาออกลอตเตอรี่419
แม่นั่นเป็น 419เป็น419
ผมก็ไปซื้อใบหนึ่งอยู่ มันมาออกกระซ่างมันบ่สองงวดแล้วเด้
แต่ว่าคุณพ่อสมานเพิ่นก็มีโชคมีดวงคือเก่าครับผมเพิ่นก็ได้อยู่หลักพันครับท่านผู้ชมเนาะ
งวดนี้ก็ไป หาซื้อไว้ 569 ถือมา6งวดอะไร
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้ครับท่านผู้ชม เอา
นี่งวด7นี่
เดี๋ ยวพอเที่ยงจะขอสรุปเนาะเป็นเลขของคุณพ่อของพ่อสมานที่เสียชีวิตบอกว่าให้ไปเผาก็คือ2535เราเป็นเลขทะเบียนรถของลูกชายก็คือ29ครับผม
ครับ มากหลาย
แต่ว่าตัวนี้ก็เบิ่งเอาเองครับแต่ว่าพ่อสมานแปลให้แล้วก็คือ569หรือว่า969ท่านผู้ชมเห็นแตกต่างกับเขียนคอมเมนต์มาเด้อครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางประจำงวดของวันที่17มกราคมพ.ศ. 2565ครับผม กาสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะครับเนาะแต่ว่าที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมานครับผมคุณพ่อสมานที่เพิ่นให้
ครับผม สวัสดีขอให้
เทั้งความฝันให้เทั้งตัวเลขของธูปเสี่ยงทาย
ผู้ใดครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปของพ่อหมานนี่ขอตรงปีใหม่นี่มันที่17นี่ออกซื้อตัวนี้ซื้อตัวมันออกโหลด29กับนี่ละตัวนั้นเลขทูปผมนี่ละ ออกแน่นอนผมคิดว่า
นั่นครับผม
เพราะว่าฝันดีเมื่อคืนนี่
นั่น ฝันดีครับพ่อสมานฝันดี
ธุ มันได้สุผู้สุคนเลข
และอีกอย่างพ่อสมานนี่เพิ่นก็ได้มาหลายงวดดีๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้วบ่ถืองวดนี่อยากอายเพิ่นได้ปู่เอ้ยั
คร บสาธุเด้อปู่ให้เป็นตัวเลขที่พ่อสมานจุดไว้หรือว่าพ่อสมานฝันเด้อให้
สองตัว พอสองตัว พอสามตัวกับสองตัวมันออก
FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภต้อนรับปีใหม่เนาะพ่อสมานเนาะ
ครับ ครับผมวันที่17ออกวันที่ 17 ออกวันจันทร์
ครับผมสุดท้ายนี่ก็ขอบ คุณทุกท่านที่เข้ามาชม
คนซื้อเลขดีแต่วันจันทร์
เข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ครับผม พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนกะบ่มีคำอวยพรหยังที่จะดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ถือว่าเป็นคำอวยพรที่ดีล่ะครับขอให้มีเงินมีทอง ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปคุณพ่อสมานคือกันครับขอให้สุขภาพแข็งแรง
ครับผมสาธุพอเที่ยงก็คือการเด้อ
แล้วก็ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปเฮงๆรวยๆมีเงินใส่บ่ขาดมือเสมอเสมอนะครับสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยไปไสมาไส ครับผมสาธุครับ